Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll.
จริงๆทีมเขาเนี่ยไม่พอนะสามคนเนี่ยมายิงผมต้องแบบสักสี่สักสี่สามหรือห้าสามเนี่ยจะแบบเป็นไปได้ที่เขาจะชนะ
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
โย่สวัสดีครับเราชาวนักบาสยูทูบเบอร์นะเฮ้ยตอนนี้กิจกรรมที่ลิฟคือทุก week ทุกวันอังคารใช่ป่ะเขาจะมีกิจกรรมก็คือว่าบางวันน่ะบาง week มันจะเป็นเอาทีมห้ามาเล่น หรือว่าจะเป็น ห้าห้า เต็มสนามแบบว่า no แบบว่า no zone ก็คือต้องจับ man เต็มสนามใช่ป่ะหรือว่าครึ่งสนามแต่วันนี้ครับประเด็นวันนี้คือ จัด สามสาม แบบว่าทัวร์นาเมนต์มีของรางวัลให้ด้วยนะคือตอนนี้มีทั้งหมดประมาณสิบทีมเขากำลังเล่นกันอยู่สลายุทธครับสลายุทธแล้วมีห้วยขวาง ห้วยขวาง นะครับห้วยขวางแล้วเดี๋ยวมีทีมของลุงโคบี้โผล่มาด้วยแล้วก็มีลิฟต์เก้าเก้าด้วยนะครับผมแต่แบบยังไงก็สู้นักบาสยูทูบเบอร์ไม่ได้หรอกคือจังหวะนี้ผมก็ draft มาเหมือนกันนะครับผมเป็นการ draft แบบว่ามั่วซั่วตัวเหล่งมากคือเราไม่เคยเล่นด้วยกันเลยแต่ว่าวันนี้ต้องมาแข่งด้วยกันนะครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับผมเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวครับปิดของโอเคเลย
ได้อยู่ได้อยู่ เช็ค
เฮียคิดว่าเกมนี้จะแพ้แล้วเฮียเฮียฟกดีฟกยิงลง ขอบคุณพี่ตูน เดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวไว้หลังๆก่อน
แม็ก เขาบอกว่าเขาไม่เคยเล่นกับแม็กเลย ไอเช็คบอกอ่ะ
ใครวะ
ไอเช็คบอก
หมายถึงว่าแบบพอรวมกันสามคนไงพอรวมกันสามคนเราไม่เคยเล่นด้วยกันนะ
อ๋อ
อันนี้ก็เคยเล่นแบบห้าห้าสามสามไม่เคย
โอเค
แจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวเลย
ไม่อยากให้โดนสามนาทีนะ
<laughs>
กัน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  ไอ้สัสแทบตายโอ้ทุกคนโอ้ แค่เนี่ย
แมตช์สุดท้ายนะครับ ผมไม่มีอะไรจะบอกครับ ขอสามคำครับ ขอแข็งๆครับผม แล้วเจอกันครับผม
อืม
นู่นไหนนู่นนะตัวนู้นเนี่ย
อ่ะตัวนู้นเหรอตัวนู้นเหรอ
เมื่อกี้ลูกพี่เซนเตอร์ทีมผมบอกว่าทีมพี่ไปต่อตัวกันมาตบเซนเตอร์ผมหน่อยอะเออ
<laughs> เซนเตอร์มึงไงเเซนเตอร์
เอ้ยเซนเตอร์เซนเตอร์บอกไปต่อตัวมาตบผมหน่อยครับ
คุยอะไรหน่อยดิวันนี้
จริงๆทีมเขาเนี่ยไม่พอนะสามคนเนี่ยมาหยุดผมอะต้องแบบสักสี่สักสี่สามหรือห้าสามเนี่ยจะแบบเป็นไปได้ที่เขาจะชนะอันนี้จะมาโทษนะพี่โทษนะโทษนะพี่
ขอโทษดีกว่าเรามาดวลกันดิ
ไอ้ อย่าไปเป่าฟัง
คิวดีนะดงนะ เล่นอย่างเงี้ย
ตึง ตึงเหลือเกิน บอกแล้วพี่เต้ยบอกว่าให้ไปต่อตัวมาจะได้บล็อกพี่เต้ยได้ โอ้ สนุกสัตว์แบบ ไม่ได้เล่นจริงจังอย่างเงี้ยมาโคตรนานเลยโคตรอยากแข่งเลยแต่ไม่มีทีมครับใครเห็นแววก็ ฝากสวัสดี เอาผมไปเล่นด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราไปเจอกับสาย บี ต่อสาย บี คือสรายุทธ
ไม่แน่ใจยังไม่รู้เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าใครด้วยสูสีด้วย
เออ
สาย บี คือสรายุทธตอนนี้เราไปที่หนึ่ง
เดี๋ยวเขาไปดูก่อน
ตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งของสายสาย A ไม่รู้ว่าคือสาย B อ่ะมันจะมีลิฟต์เก้าเก้าแบบพวกพี่ๆที่ผมไม่เคยชนะเลยแล้วก็มีสรายุทธที่แบบโคตรโหดเชี่ย ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนักบาสยูทูบเบอร์มันโหดแล้วน้อง และนี่เราก็เข้าสู่รอบชิงแล้วนะครับผมไอ้เชี่ยแม่งเข้ามาได้ไงไว้สัตว์นี่ไม่ได้พี่เต้ยแบกที่บอกเลยว่าโคตรฟุกเชี่ยประเด็นคือเข้ามานี่สลายุทธนะครับทีมแบบโคตรดังเย็ดเป็ด หวังว่าจะเป็น จริงๆอ่ะผมมาซ้อมแผนมาแล้วคือเกมเนี่ยคือผมไม่รู้นะเว้ยว่าเขาจะเล่นยังไงแต่ว่าผมจะยิงสามแต้มสิบลูกสามแต้มสิบลูกก็เท่ากับยี่สิบแต้มแค่นี้เราก็ชนะแล้วง่ายๆ เนี่ยประมาณนั้นอันนี้แหละคือแผน play ที่เราจะเล่น
ดูเมื่อกี้พูดถึงสรายุทธนะดูข้างหลังดูข้างหลัง ไอ้คุณคุณแทนมาด้วย
นี่ผมฟังฟังแผนดูผมฟังแผนดู
พูดถึงสรายุทธแล้วก็แทนที่จะของทีม
เอาเลย สองแต้ม
โอ้ย
สุดยอด ของแท้
เหยียบเส้น
บอกว่าเหยียบเส้น
เหยียบเส้นนะครับ
เหยียบเส้นนะเหยียบเส้น
ไปดูในกล้องเอาครับ ไปดูในกล้องเอาครับ
ไปต่อกรรมการปล่อยเล่นต่อ สี่หนึ่งอยู่สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ลงไหมลง
หกวัดสองแต้มนะ
สองแต้มสองแต้มที่สองแต้ม
หกหนึ่ง
อ๋อที่เช็คนำอยู่เหรอ
เช็คนำอยู่
โอ้วางไว้ลงไปเว้ย
เรียบเด้งออกไปเด้งออกไป เอ้า ตามแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้แม็กขอ เวลาหมดแล้ว
โอ้ย ต่อกันไปไว้ต่อโอ้ยระวังครับระวัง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 จะไปไม่คุ้มเลยไปไม่คุ้ม เย็นเย็นเย็น
โอ้ย เออสองดอกสองดอก
อยากทำคอนเทนต์เลย ด้วยมือไม่เอา
ทำคอนเทนต์
ด้วยหัว
สองเมื่อยมากเลยอะ โอ้ราชาครับ
กลับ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 
เป็ดเหรอ
ครับ
อ้าวแล้วเวลา ว้าว เฮ้ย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 พี่ออกพี่เออออกบอลข้ามสวน ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ โอ้ ผมซีผมซี คนตายเวลาอยู่นะ
ถ้าสับสลับเสื้อเหลืองเมื่อไหร่พี่โบ๊ทเลยโอเคปะ
ครับ
ใกล้ๆไป
ไม่ฉีกให้ โอ้แม่งแข็งเลย นี่ไหมเขาสากลเหมือนเราเนี่ยดูด้ามยืดแรง
โจนี้ลูกโทษ เช็คใจไปแล้ว
กำลังโตกำลังโต ช่วงกำลังโต
โอ้วางไม่ลงไม่เป็นไร นี่ข้อหนึ่งข้อสอง
มาพี่หน่อยดึงมาหาพี่หน่อย
โอ้โอ้ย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  บอลแทบผ่านนี่หันไปหันมา ไปเดี๋ยวไปเช็คตัวเอง เฮ้ยมันเว้ยสูสีสูสีสูสียังทันยังทันลายที่ยังทัน
ช่วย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 มามามาปล่อยมามาปล่อย
ทันทันทัน โอ้ตัวนี้ตัวเด็ด มาปุ๊บโดดหลุมเลย ต่อไป
ได้ผมทีเดียวทีเดียว
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ห้าวิยิงไม่ต้อง เรียบร้อย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเว้ย
แม่นจริงแม่นจริง
มันเว้ย
เชี่ยวแม่นมากแม่นมาก
โอ้ยสวย ทันยังทันยังทัน สูสีกันอยู่ ฮึบ โอ้ย
เฮ้ย
เก่งตัวของ
แม็กดึงได้ดึงได้ดึงหมดเลยดึงหมดเลย ดึงหมดเลยพี่เล่น
โอ้ยหมดแล้วสวย
เออ
นะ ชนะ
กลับมา
เชี่ยเหนื่อยสัตว์ ไอ้เชี่ยแบบไอ้เชี่ยเห็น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 พี่ฟุ๊กสรายุทธป่ะ เห็นพี่ฟุ๊กสรายุทธป่ะ
คนไหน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 ไปแล้ว
ถ้า ถ้าใครไปเจอเขาแข่งนะครับ กันซะไอ้เชี่ยแม่นเกินเชี่ยนำมาตั้งเยอะแล้วแบบ เขาไอ้เชี่ยเขากลับมาหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ไอ้เชี่ยเกือบแพ้เหลือสองแต้มอ่ะดีนะแบบ
อืม
แม่งนำก่อนก็เลย ได้เปรียบ
จริงชนะกี่แต้มครับ
เกือบเกือบชนะสิบเจ็ดต่อสิบห้า
อ้าวพี่จะวางอะไร
สิบเจ็ดต่อสิบห้าพี่พี่เขายิงจนแบบไอ้สัตว์ เป็นพรุนอ่ะเป็นรูนะครับผมแต่วันนี้ก็ ถือว่าเรา นานนานๆไม่ใช่นานๆทุกวันอังคารเรามาแข่งมาเล่นที่นี่กิจกรรมใช่ป่ะเราแพ้ทุก week เลยเยี่ยมี week เนี้ยเราชนะ week แรกก็ ต้องสนุกมากจริงๆประมาณนั้นเลยส่วนกางเกงบาสนะครับใครสนใจนะครับผมโอ้โหน้องวัวนะครับสั่งสั่งซื้อกันได้นะครับใกล้ปิด pre-order แล้วเดี๋ยวกูตัดคลิปลงพรุ่งนี้เลยนะครับอันนี้นะครับผมแล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้เจอกันครับ
ห่วยเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งสองสามยิ้ม